ครับ สวัสดีครับ วันนี้มากู้ลอบกันนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ในคลองธรรมชาตินะครับ คลองตุหยง จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็มาดูผลงานกันนะครับ ลูกแรกของเราจะเป็นยังไง นี่ครับ วางไว้ใกล้กับ โอ้ ใช้ได้ครับ หอยก็เยอะครับ เอาหอยออกก่อนครับ ดูครับ หอยตัวโตมากครับ กุ้งดิ้นกันสดๆ เลยครับ นี่ดูครับ สดๆ เลยครับ ครับ ใช้ได้ครับ ลูกแรกครับ ครับ ไปดูหลังต่อไปกันครับ ครับ มาดูลูกที่สองกันครับ หลังที่สองกันครับ หลังนี้ก็ ปกติหลังนี้ก็จะได้เยอะอยู่ทุกครั้งเลยนะครับ จะวางไว้ใกล้ๆ เรือของชาวบ้านที่ว่าออกหาปลานะครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ หลังนี้ครับ มีปลากระดี่ ปลาสลิดติดอยู่มาด้วยนะครับ ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวขอเลือกปลาก่อนนะครับ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติครับ ดูกุ้งครับ ยังดิ้นอยู่ครับ ปลาจะเยอะหน่อยนะครับ ปลาสลิดครับ ปลากับหอยนะครับ ปล่อยกลับไปก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวนานๆ เดี๋ยวมันจะตายครับ ลูกปลาจะเข้าเยอะ เหยื่อนี้ครับ เดี๋ยวขอเลือกปลาก่อนนะครับ วันนี้ถ่ายคนเดียว นี่ดูกุ้งครับ กุ้งครับ ครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนะครับ ครับ มาดูหลังต่อไปนะครับ วันนี้จะมีลูกปลาตัวเล็กๆ เข้าเยอะหน่อยนะครับ พอลูกปลาเข้าเยอะก็ต้องใช้เวลาเลือกนานหน่อย เพราะว่าผมต้องปล่อยกลับไปครับ ปล่อยกลับลงไปในคลองนะครับ ถ้าพากลับบ้านมันก็ตายหมดครับ ดูหลังนี้นะครับ โอ้ พอมีตัวอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ มีหอยติดมาสี่ห้าลูกครับ มีหอยติดมาหลายตัวเหมือนกัน ปล่อยกลับลงคลองไปก่อนนะครับ ดูกุ้งครับ ใสสวยมากครับ กุ้งธรรมชาติคลองนี้ครับ ดูครับ ได้ครับ นี่ครับ โอ้โห ครับ ไปดูลูกต่อไปกันครับ ครับ มาดูหลังนี้กันต่อนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะมีตัวเยอะ พอใช้ได้เลยนะครับ ครับ มาดูหลังนี้กันครับ โอ้ นี่ครับ ดิ้นกัน โอ้โห ตัวใหญ่ก็มีครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ กุ้งก้ามครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ มีกุ้งก้ามกรามครับ ขึ้นมาด้านบนหน่อยครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ย หนีบครับ นี่ครับ มีไซส์ใหญ่มาตัวหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวเอาหอยปล่อยไปก่อนครับ ดูครับ ดิ้นกัน ไซส์สวยๆ ครับ ครับ ก็จะเอาหอยปล่อย ดูครับ ตัวใหญ่ครับ มีกุ้งก้ามกรามครับ นี่ดูหลังนี้ครับ 2-3 ขีดได้ครับ 2 ขีดได้ครับ ครับ ไปดูหลังต่อไปกันครับ ครับ มาดูหลังต่อไปครับ ดักใกล้ๆ กันครับ นี่ครับ เดินมาไม่ถึง 10 ก้าวก็วางไว้หลังหนึ่งครับ ว่าฝั่งนี้กุ้งค่อนข้างจะมีตัวนะครับ ได้เหยื่อดีๆ นี่โห เข้าบานเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ พอมีตัวอยู่ครับ แต่หอยมีทุกหลังแน่นอนครับ หอยครับ เลือกทิ้งไปก่อน ครับ พอใช้ได้ครับหลังนี้ครับ นิดหน่อยครับ ก็ยังมีตัวอยู่ครับ ครับ มาดูลูกนี้กันต่อครับ มีคนมาตกปลาด้วยครับ หลังนี้ครับ เมื่อกี้เดินเลยไปครับ โอ้ ใช้ได้ครับ ดูครับ ดิ้นอยู่เต็มเลยครับ ดูครับ เป็นถุงเลยครับ ดูครับ เอ้ย มีหอยมีอะไรปนอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวเลือกหอยทิ้งไปก่อนครับ ครับ มาดูฝั่งนี้กันครับ แดดเริ่มมาแล้วครับ โอ้ ฝั่งนี้ไม่มีตัวครับ ครับ มาดูหลังนี้กันครับ โอ้ โอ้ย หอยเยอะครับ หนักจนลอบพังเลยครับ หนักกับหอยนะครับ กุ้งก็พอมีตัวครับ นี่ครับ เลือกหอยทิ้งก่อนครับ นี่ครับ หอยเยอะกว่ากุ้งนะครับ ตอนลูกนี้ หลังนี้ครับ ครับ เดี๋ยวก็เลือกหอยทิ้งก่อนครับ ครับ มาดูสองหลังสุดท้ายครับ เริ่มสายแล้วครับ โอ้ หอยเยอะครับฝั่งนี้ครับ หอยเยอะกว่ากุ้งครับ โอ้ย ก็เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มาดูหลังสุดท้ายกันนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีตัวกุ้งเยอะเท่าไหร่นะครับ หอยเยอะครับ หอยเข้าไปกินอาหารเกือบหมดครับ หลังสุดท้ายครับ ดูเหมือนเงียบๆนะครับ น่าจะไม่มีตัว โอ้ ยังมีตัวอยู่ครับ ผสมกับหอยครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เก็บหอยทิ้งด้วยครับ ล้างทำความสะอาดลอบด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ลอบพวกนี้ถ้าหากว่าติดโคลนติดอะไรหรือว่าสกปรก กุ้งจะเปอร์เซ็นต์จะเข้าจะน้อยกว่านะครับ ต้องให้สะอาดหน่อยครับ ครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันครับว่าไปเทที่บ้านกันครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับ ครับ มาดูผลงานรวมของวันนี้ก่อนที่ก็จะเทลงนะครับ จะเทลง จะเทถังครับ นี่ครับ ดูแต่ละหลังครับ เยอะพอใช้ได้เลยครับ หลังหนึ่ง 2-3 ขีด 2-3 ขีดก็มีครับ มีลูกปลาผสมมาด้วยครับ เดี๋ยวจะเลือกอีกทีหนึ่งก่อนส่งให้ลูกค้าครับ นี่ดูครับ โอ้ย กระเด็นออกมาเลยครับ ดูครับ เต็มเกือบทุกหลังนะครับ หลังที่ไม่ได้เลยก็มีครับ ครับ เดี๋ยวมาเทกันครับ ดูครับ แน่นเกือบทุกหลังเลยครับ ครับ มาดูผลงานรวมของวันนี้นะครับ หลังจากเทกุ้งไปแล้วนะครับ ดูครับ ใส่น้ำใส่ออกซิเจนไว้นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนนั้นต้องการเป็นกุ้งเป็นนะครับ สำหรับเลี้ยงปลาหรือว่าตกปลานะครับ เราก็ใส่ออกซิเจนไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันยังได้สดๆอยู่ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ก็ติดเข้ามาครับ ครับ วันนี้ก็พอมีตัวได้ส่งลูกค้าครับ 2 โลได้ครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ